ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำลอดช่องสิงคโปร์สูตรง่ายไม่ต้องนวดแป้งแล้วก็ไม่ต้องหั่นแป้ง สามารถบีบลงหม้อได้ทันทีแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ และเคล็ดลับในการทำลอดช่องสิงคโปร์แป้งสดใส่แป้งอะไรแป้งจะได้ไม่ขาดถ้าหากเราแช่ในน้ำกะทิหรือว่าน้ำเชื่อมนานๆ และรายละเอียดของส่วนผสมทั้งหมดจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็จะมีดังนี้ ใบเตยสิบใบล้างให้สะอาดจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียด ปริมาณของน้ำที่เติมก็ให้ท่วมใบเตยนะคะ พอปั่นละเอียดดีแล้วก็มากรองแยกกากแยกน้ำออก และตวงน้ำใบเตยที่ใช้ก็ สี่ร้อยมิลลิลิตร หรือว่า สี่ร้อย กรัม เสร็จแล้วมาเตรียมทำน้ำเชื่อมกะทิกันต่อค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตร แล้วคนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง เติมใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม สามใบ น้ำเชื่อมกะทิของเราจะได้มีกลิ่นหอมๆนะคะ พอน้ำเดือดประมาณ สองถึงสาม นาทีก็เติมกะทิลงไป แล้วสังเกตจากขอบหม้อพอเริ่มเดือดก็ปิดไฟทันทีอย่าให้เดือดนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน แล้วมาเตรียมทำตัวแป้งกันต่อค่ะยายแต้วจะปรับมาจากลอดช่องสิงคโปร์อัญชันนิดหน่อยนะคะ และสูตรนี้ตัวแป้งก็จะนุ่มกว่า แป้งข้าวเจ้า แปดสิบ กรัม เทลงใส่กระทะจากนั้นก็เติมน้ำใบเตยลงไปครึ่งหนึ่งก่อน และอีกครึ่งหนึ่งน้ำใบเตยจะผสมตอนที่เรานวดแป้งนะคะ คนให้แป้งข้าวเจ้าและน้ำใบเตยกลายเป็นเนื้อเดียวกัน และแป้งส่วนที่สองก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เทใส่ชามผสมพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนำแป้งข้าวเจ้าส่วนที่ผสมน้ำใบเตยขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนสุด แล้วคอยคนไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่งแป้งก็จะเซ็ตตัว ถ้าหากตัวแป้งแห้งเร็วหรือว่าเราเผลอเปิดไฟแรงก็สามารถเพิ่มน้ำใบเตย แล้วผัดต่อไปจนกว่าน้ำใบเตยจะแห้งเข้าไปกับเนื้อแป้ง ก็ให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วนำแป้งข้าวเจ้าส่วนที่เป็นสีเขียวลงมาผสมกับแป้งมัน แล้วก็รีบคลุกแป้งทั้งสองส่วนให้เข้ากันจนไม่ให้เหลือผงแป้ง แล้วทยอยเติมน้ำใบเตยส่วนที่เหลือลงไป เติมไปกวนไปแบบนี้นะคะ จนให้แป้งมีเนื้อเนียนแบบนี้ เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ตักแป้งใส่ถุงบีบ ถ้าหากไม่มีจะใช้เป็นถุงพลาสติกก็ได้นะคะ บีบแป้งลงมาที่มุมถุงให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็รัดให้แน่น จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรงแล้วรอให้เดือด ระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมน้ำเย็นจัดๆเอาไว้สำหรับนอกแป้งแป้งจะได้ไม่ติดกัน ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็มาตัดก้นถุงให้เป็นรูเล็กๆก็พอนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็หรี่ให้เป็นไฟกลางอย่าให้เดือดพล่านเกินไป และบีบแป้งลงไปในหม้อ ถ้าชอบแบบลอดช่องตัวยาวๆก็บีบจังหวะยาวๆ ชอบแบบสั้นๆก็บีบจังหวะสั้นๆนะคะ แล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ และบีบลอดช่องสิงคโปร์ลงหม้อก็อย่าให้แน่นเกินไปนะคะ พอบีบตัวสุดท้ายเสร็จก็ปล่อยให้ลอยประมาณ สองถึงสาม นาทีให้แป้งสุก จากนั้นก็ตักออกจากหม้อแล้วมาน็อกในน้ำเย็น และไปบีบแป้งส่วนที่เหลือต่อจนเสร็จ เท่านี้เราก็จะได้แป้งสิงคโปร์ใบเตยรสชาติอร่อยๆทำง่ายๆแป้งนุ่มๆแล้วนะคะ และที่สำคัญแช่ในน้ำกะทิหรือน้ำเชื่อมนานทั้งวันก็ไม่ขาด และพอต้มเส้นเสร็จก็ตักเส้นออกจากน้ำเย็นไปใส่ในหม้อน้ำเชื่อมกะทิได้เลยนะคะ และสำหรับน้ำเชื่อมกะทิสูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อย ถ้าหากท่านไหนชอบความหวานเพิ่มก็เผื่อตอนที่เราเติมน้ำแข็งด้วยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ทานลอดช่องสิงคโปร์ใบเตยทำง่ายๆได้ที่บ้านไม่ต้องนวดแป้งไม่ต้องหั่นแป้ง เพิ่มสีสันด้วยขนุนกลิ่นใบเตยหอมๆ รสชาติอร่อยๆก็ลองไปทำทานกันดูค่ะค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ